คือเลี้ยวขวา
สบายดี สวัสดีครับ สบายดีบิ๊กบันนี่นะครับ คือตอนนี้ ตอนนี้ก็มาดัดผมเนาะทุกคนเนาะ มาดัดผมอยู่เมกา ดัดแบบงอๆสไตล์ต่างประเทศนะ คือมีสามคนเนาะสิดัดสี่คนแล้วเว้ย เอากูดขึ้นมาลงมาซะ มีสี่คนเนาะสิดัด มีข่อย เอ็ม ดี ไอหลากูด อืม เห็นบ่พายกระเป๋านี่ คือลงคลิปไปเมื่อวานนี่ มีคนหลายคนคอมเมนต์ว่า อ่าเว้าจังซั่นประเทศเสียหายนั่นนี่ อันนี้ก็เห็นเขาเว้ามาก็เลยเว้าต่อนี่คือห้านนี่ทั้งหลังนี่นะ เห็นบ่นี่ คือเมื่อคืนนี่ <laughs> มีโจรมาปุ้นห้านทั้งหลังนี่ เขาถูกแว่นเข้าไปแล้วย่างมาบอกเมื่อกี้นี่ คือขี่รถมาเมื่อกี้นี่เอาแวะว่าสิไปเปลี่ยนเงินอยู่ธนาคาร ธนาคารถูกปล้น <laughs> เฮ้ยปวดโทษดี คือเมื่อวานนี่เขาไปซื้อเครื่องแต่ละบอนอยู่ในห้างนี่นะ เขาจะอ่าล็อกไว้เลยนะ คือเป็นแบบพวกซื้อโฟมล้างหน้านั่นนี่เขาไปจับเองเนี่ยบ่ได้แล้วเขาจะล็อกประตูไว้นั่นนี่คักแน่นะ คือตอนนี้เขาก็มาย้อมผมเนาะ ต้องมาถาเบิ่งเนาะว่ามันมันสิเป็นจังไดตัวนี้ก่อนย้อมเนาะ ทรงผมก่อนย้อมกับตอนเออทุยทรงผมก่อนดัดกับดัดแล้วมันสิเป็นจังไดว่ามันสิหล่อขึ้นแฮงบ่หรือว่าบ่หล่อถาเบิ่งพร้อมกัน นี่เห็นบ่นี่ต้องพายกระเป๋าไว้ทางหน้า เพราะว่าเฮาบ่ฮู้นะว่าไผสิมาดึงตอนใด อันนี้ก็บ่ว่าตั้งว่าเด้อันนี้นี่นะคือห้านนี่นะคือมาล่าสุดนี่ เขาก็มานี่เขามาปล้นห้านเราเมื่อคืนนี่เราบ่เว้านะกับธนาคารขี่กายมาธนาคารอีกทั้งนี่แหละ มีคนไปปล้นธนาคารว่าซั่นคืออยู่นี่นี่มันจะมีแบบมันจะมีแก๊งหลายมันจะมีโจรเอามีแก๊งหลายเขาต้องระวังนี่แหละ อืมอ่ะบ่อยากว่าระยะห่างเนาะถ้าเปิดห้านอยู่ตอนนี้ก็มาถ่าห้านเปิด สตูสตูดิโอสามสี่ซาลอน อืมค่าค่าค่าดัดผมนี่คือข่อยดัดอยู่ลาวนี่พันสองพันสองมันก็ตกอยู่ประมาณอ่าแปดเจ็ดแปดแสนเจ็ดแปดแสนแต่ว่าดัดอยู่นี่นี่ร้อยแปดร้อยแปดสิบเหรียญค่าดัดผม Let's go ต้องถาเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจังได
More hair.
First, you know your hair very straight? I got extra curly.
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็เข้ามาฮอดห้านแล้วเนาะทุกคน ใช้เวลาดัดคนหนึ่งก็ประมาณสองชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยว
ไม่ใช่
ฮะ
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กอยู่นี่เดี๋ยว
คอยอยู่ผู้เดียว มันสิมีสร้างมาอีกเด้
เออ
If he wants to stay, he can stay. I don't care.
อยู่คนเดียวนะ
It's up to them.
ฮะ เออก็ได้สิเป็นหยังไปโลดก็บอกบ่เข้าใจกันอีกบัดนี้
ລາວຊິເຂົ້າໃຈຕອນນີ້
เอื้อยอยู่นี่เห็นบ่
ได้
เอาเอื้อยกินข้าวแล้วบ่
ບໍ່ກິນຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ນະກິນໃສ່ໄດ້
ทุกคนไปปะเนาะตอนนี้เฮาดัดก่อน
Crying.
ดัดก่อนได้เปรียบเอ้า มันเป็นยังดอกขบยาก
Mimi, don't cry. Let's go.
Can I get your internet, boo?
Yeah.
เอาไปดัดบนไหนนี่
It's Studio thirty-four.
Yeah.
โอ้พิกเจอร์
Of your hair.
เอา อืมอืมอ่ะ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  มันสิมีอยู่ผู้หนึ่งที่สามารถปราบนายห้อยสิงได้ มันเป็นไหม มัน มันเป็นปอบ คือตอนนี้เฮาก็เฮ็ด เห็นบ่ท่านผู้ชม มันจะเฮ็ดต่างจากอยู่ลาวเลยนะคืออยู่ลาวเขาจะเอาเจเหลือมเฮ็ด อันน่ะอันนี้มันก็สมราคามันเนาะสองร้อยอืมสมราคามัน ตอนนี้เฮาเฮ็ดตัวนี้นี่ประมาณสองชั่วโมงไงแล้วเกี่ยวนี่สองชั่วโมงแล้วก็อบน้ำยาประมาณ สามสี่ เทื่อ เมื่อยเติบอืมใช้เวลาโดนเติบเดี๋ยวเฮามาถ่าเบิ่งเนาะบัดตอนตอนมันแล้วมันสิเป็นจังไดคือคนหนึ่งใช้เวลา สองสาม ชั่วโมงพุ่นแหละ เอาสิรอไปเนี่ยเนาะ สไตล์อเมริกาคือเมื่อเมื่ออเมริกาเนี่ยเออคือเมื่อลาวนี่สิแบบ บ่ให้เมียจื้อเลยนะอืมมันจะหล่อขึ้นเด้เมียจะบ่จื้อ ตอนนี้ทีมงานเฮาก็มาครบสุดเลยเนาะคิวต่อไปแม่นอ่า เอ็ม ดี ไอ้หล่า เอ็ม ดี ต้องมาเบิ่งว่า มันดนแห้งนะใช้เวลาโดนโดนโดนขนาดผมของมันสั้นนั่นเนี่ยขยันผมยาวมันแห้งยาวกว่านี้นะเออมันแห้งด้นกว่านี้ เอาต้องถาเบิ่งพร้อมกันเนาะว่า มันสิรอขึ้นบ่มันสิกูดคือตามที่ข้อยอยากได้บ่แบบข้อยอยากได้ก็คือแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมันสิเป็นแบบนี้บ่ต้องถาเบิ่งพร้อมกัน let's go แล้วนะทุกคนเนาะทรงผมใหม่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เท่ดีนะอยู่ลาวเฮ็ดบ่ได้เลยที่มันกูดๆซำนี้นะ ความหล่อบ่อยากให้เว้าเลย สามคนเฮ็ดกูดก็กำลังสิมาเฮ็ด เดี๋ยวจะเอารูปให้เบิ่งเนาะว่ามันเท่ส่ำใดต้องเบิ่งในรูปเอาวิดีโอบ่บ่แจ้งปานใด นี่นะ thank you ห้านี่เนาะ สตูดิโอสามสี่ ซารอน เท่หลาย เท่แฮงเลยแหละ คือถึกใจแฮงตอนนี้ นะ เห็นบ่ สไตล์อเมริกาเลยนะวันนี้ เห็นบ่ ทรงเดียวกับวันด้าเลย เห็นไหม ส่วนหลายเขาจะว่าโอ้ยลูกได้ไผคือผมกูดพ่อบ่ผมกูดคือตอนนี้ผมกูดตามลูกไงเนาะ อืม เดี๋ยวถ้าเบิ่งเฮาสิไปเลาะใส่ต่อถ้าติดตามตอนต่อไปถ้าเบิ่งกูดเนาะกูดมาเฮ็ดสิเป็นจังไดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะกูดได้เฮ็ดว่ามันกูดเฮ็ดหน้าจะเข้าเนาะเพราะว่ากูดเป็นผิวสีแทนแล้วก็หน้าคมกว่านี้ ตอนนี้ก็หลังจากย้อมผมบ่ทุกคนนะทุกคน แต่ว่ากูดก็ยังย้อมตามหลังอยู่ว่าสิถ่ายกูดให้เบิ่งแต่ว่ากูดบ่ทันมา นี่คือเมือง ซานฟรานซิสโก คือเมืองเขาโคตรสะอาดเลยนะ สะอาดแบบว่ามีขี้เหงื่อเลยนะเบิ่งหนทางนะปานอยู่ในเฮือนนะปานเดินบ้านตัวเองเห็นบ่ เห็นบ่นี่ก็คือทรงใหม่ คือวันด้าเลย โทรไปวันด้าบ่จื้อพ่อตัวเองเมื่อกี้นี่ ความมันหล่อแฮง ตอนนี้ก็หลังจากเมื่อกี้นี่ก็ไปช้อปปิ้งมาหน่อยหนึ่งเนาะได้ชุดหนึ่งก็แว่นตา ตอนนี้เราก็มานั่งถ่า จี เอ็กซ์ ทู เนาะเดี๋ยว จี เอ็กซ์ ทู มาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะลืมกล้องนี่นะลืมกล้องอยู่ในรถก็เลยบ่ได้มาก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง เมืองเขามันงามแฮงเนี่ยทุกคนอืมเดี๋ยวปีหน้าสิพาลูกพาเมียมาดินก่อนเพราะว่ามันงาม งามแฮงขนาดนะ มันสะอาดสะเอื้อนดีสะอาดงามตา สะอาดกว่าเฮือนอยู่ลาวบ้านเฮาอีกนะ ตอนนี้ก็นั่งจิบ กินเหล้าเนาะอุ๊ยหมา คืออยู่อเมริกานี่คือแบบสัตว์เลี้ยงที่เขามักเลี้ยงคือหมาคือแต่ละคนย่างหลินนี่ต้องได้จูงหมาอืม คันบ้านเฮานี่อบ อบหมา เดี๋ยวเขาไปนั่งอยู่ในก่อนนะทุกคนว่าสิถ่ายคลิปอยู่ในทุกคนเบิ่งมันเป็นบ้าเนาะ แต่ว่ามันมีเพลงเพลงติดลิขสิทธิ์ตอนนี้เขาก็ปล่อยเพลงใหม่เนาะชื่อเพลงดาราอเมริกาหรือว่า Celebrity ฝากทุกคนเข้าไปฟังหน่อยเด้ออืมเดี๋ยวกูดมาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะทันกูดมามากก็สิจบคลิปคันกูดมากก็ถ่ายต่อ บ๊ายบายทุกคน Let's go
มาแล้ว
ตอนนี้กำลังกลับนะทุกคนเนาะใส่ย้อมผมใหม่ เอ็ม ดี บ้าฮะเท่เป็นบ้าเลยว่ะ
ที่จะเป็นบ้าเลยเนาะ
เท่เป็นบ้าเท่จิ้มหายวายวอดโอ้โคตรเท่โคตรพอโคตรแม่เท่เลยว่ะ ถ้าเบิ่งไอ้หล่ากับกูดเนาะอ่ะมันมานี่เลยบ่เราต้องไปแวะหับมันก่อน
เขามาและติหรือว่าไอ้ไฟเดไปส่งเขา
อู้หน้าแดง โอ้เดี๋ยวถ้าเบิ่งเกิดอยู่บ้าน อยู่ในคีแต่เทสลาเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถทำมาเลยเห็นบ่นี่ รถมาแล้วรถมาแล้ว เห็นบ่ รถประจำตำแหน่ง รถประจำตำแหน่งเดี๋ยวนี้ ไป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 หลังจากเห็นผมแล้วเห็นบ่นี่ เย้รับแล้วมั้งนะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนทุกคน